สบายดีพี่น้อง มาเดินห้าง เดินห้างโรบินสันมาอยู่มุกดาหารพี่น้องมาครั้งที่สองแม่เพิ่นพาไปเลี้ยง เอ็ม เค กินบ่เป็น เอ็ม เค กิน เอ็ม เค พิซซ่า บางคำน้อยก็จักให้บ่ให้ดอกบ่ได้ หนีโรบินสันมุกดาหาร
แม่นเขาผ่านมา
มีอยู่บ่ เอาเฮามาสุดก่อนเฮามากินนี่เนาะเซเว่นเส้นนี่เนาะ
อืมแม่
อยู่อยู่บอนนี่แหละ ปาดอินทผลัม
บ่เคยกินจ้าเสือเลยค่ะจะเกิดมา
เค เอฟ ซี ปิดปรับปรุง
อ่าจิ้มเลยครับครับ เขาเอิ้นยังไงเขาเอิ้นยัง อ่าอินทผลัมครับผม อินทผลัมกล่องมีกล่องละร้อยกล่องกล่องละสองร้อยครับ
ครั้งแรกในชีวิต
นี่ดีดีมากเลยครับนี่
เป็นผลไม้
เออใช่ใช่
ตาจากได้เบี้ยเมื่อปลูกเนาะ
กิโลก็ได้กล่องก็ได้
กิโลอะไรครับ
กิโลพรีเมียมสามร้อยห้าสิบค่ะ
แซ่บบ่ซิมมันก่อนครั้งแรก
ตัด
มึงไม่เลย
อินทผลัมพี่น้อย
แถมกล่องนึงเลยเลยวะเออกล่องนึง
มีสองสัตว์
ไม่ค่ะทั้งรถทั้งแถมอ้าวนี่
เกียร์ก็เราตั้งเลยกะเอา
บ่บาลานบ่ไปยังดอก แถมหลายแห้ง
ไล่สวนความ
ปลูกเองบ่นี่
สวนเจ้าของค่ะ
อ๋อ
มาสรถบ่ได้แหลกล้านดอกค่ะ
ปลูกจักปีเป็นลูกเป็นลูก
เจ็ดปีค่ะ
โอ้
ชิมอีกไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะกำเลย
ซิมอีกนิด
ชิมกินเลยค่ะ
ผู้สร้างคนไหนจ่ายเงินพี่ผู้จ่ายเงิน
เริ่มเริ่มเป็นคนกันแล้วเวลาให้
มามาเอาอีกไหมที่ไร แป้งแป้งแป้ง นี่ครับ แป้งรวดดูสามสี่ร้อยเลย
ปลูกเองเจ็ดปี ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เลย
แป้งอีก
ลูกใหญ่แห้งนี่เด้
บอกก่อนบอกก่อนไปยิ่งแข็งแรง
อ๋อยอดกินได้นี่บ่เอา
มามาปลากระป๋อง เข้าไป
อ๋อ อ๋อ
น้ำจะไปซื้อของที่ อะไรป้าไป
ไป
ไปตาเล็บให้ มือบ่ทันได้ท่าจะฆ่ายากอีหยังท่าได้แต่ตีน อันเกือบคู่ละสอง สองพันสาม
ค่ากับเป็นตาญาติ เป็นตาญาติราคามันกันนะอืม อินทผลัม
เก็บมันแพงกว่านี้
แม่น
บ้านเฮาบ่มีขาย
อ้ายเราว่าแพงแห้งเราอะ
จนบ่กล้ากิน
กล่องกล่องที่ใส่น่ะสามสี่ร้อยแล้วอะกล่องดีอะนะ
นึกว่าหมากไฟก็เลยมาอันแม่หมากอีหยังอันนี้นึกว่าหมากไฟห้องก็ไปเบิ่งมาเนี่ยคือคือหมากไฟเนาะ แต่มันแหลม
คนอิสลามบ่ย่ามเขาอันอันหยังอันอันละหมาดละเมิดเนี่ยย่ามเขาอดอาหารเขากินอันนี้ล่ะกับกาแฟเอ้ยกับซี่กับน้ำซ่าเขาน่ะ
อ๋อ ผลไม้เพื่อสุขภาพว่าซั่น
เขากินกับน้ำซ่า
เจ้ารู้ว่ากิน
ห้างใหญ่
กินเนี่ย แต่งสีเขาอยู่เป้าแอน
ออกมาแล้วพี่น้องสิไปบิ๊กซีต่อ
เจออยู่บ่สะดานมานี่เจอหลายด่านอยู่บ่
โอ้โหเนี่ย
อุ้ย
ตำรวจมันหูเลยว่า ข้างหลังมันบาบิ๊กซี่
แม่
ไปทำเนาะ
ผลไม้มันมีอย่างแปลกๆนี่ บ่มีอยู่
อธิบายสั่นบอกว่าบอกต่าง
เนี่ยโอ้ย
กำลังเดินทาง
นี่ก็
เฮ้ยนี่คือมีหมากสีแดงเข้ามา
นั่นเอาไว้สไปตัดหญ้ารับจ้าง
คันขาวนะบ่
เออ
เออ
โอเค
มาเขาบิ๊กซีต่อไปน้องเลย บิ๊กซี
เอารถไหมนะ
โอ้ยบิบอลโลบินดังขายรถ
ได้รถเข็นมาแล้ว
ไปทางไหน ไปเดิน
จะใส่ของเขาขาย
นี่แบบนี้
เขาไปที่สั่งเลยใส่
<laughs> อยู่นี่นะ เค เอฟ ซี นี่มันอยู่ชั้นสองบ่
เขาเจ้าซื้อมานะ ชั้นสองชั้นครึ่ง ชั้นสอง
โอ้ รุ่นไหนนี่ ชั้นสอง อ๋อ ที่อยู่ชั้นสองพี่น้อง ชั้นสองเต็มเลย ซื้อของ
อ๋อ ครับครับรู้จัก
แม่นแม่น
ประมาณนี้นะครับหรือว่า อ๋อได้ครับ เดี๋ยววัน
ได้เวลา อาร์ พี เอ็ม โปรแกรมแล้วค่ะ บิ๊กซีขอบคุณค่ะ
เอาสี่แพ็คก็สี่แพ็ค ไอ้สามแม่ครัว นะ
มีหลายแบบหลายอันนั้นเนาะ
อันนั้นที่บ่กินจักเที่ยเฮากินแต่อายิโนโมโตะเอา
แซมบัสบรรเทาอาการยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไม่แสบร้อน ไปพบเรื่องใหม่ ตุ่มเมื่อไหร่ ใช้แซมบัส
เสียนล่ะนะ
แม่นมันหนักเอาคนคน แม่น มี เดินบิ๊กซีพี่น้องเอ้ย
จักรยานเรื่องนั้นเรื่องนี้เลย
อันก็ว่ากูบ่ส่งไปรษณีย์ กูยังว่ากูอยากไป กูอยากไป
ราคามันถูกดี เอาวะ เอาเอาเอาไปเล็กหน่อย เอา
เอากระป๋อง
เล็กหน่อย ขาไก่
แม่นขาไก่
แม่นนี่
ขาไก่ใหญ่ <laughs> ขาไก่ใหญ่
อันนี้จะเอาไปภูเก็ต
เอาขาไก่หน่อยบ่ล่ะ
แล้วก็แลกแล้ว อันนี้มันปรุงรสได้เลยว่ะ
เออเอาตัวนี้เลย
เอาเลย
ปรุงรสจังไดมันบ่
อันนี้ก็กินหมดได้ไหม
มันปรุงรสแบบไหน
เดี๋ยวก็เอาไปรวดเนี่ยเอาไปรวด เอาไปสองอันเลย ท่านเอาไปไว้
เอาอันเดียว
ฮะ
เอาอันเดียว
ห้าลูกง่ายมัดแบนทีนี้แน่ใจว่ะ ไป
เอาอันเดียวนี่เดี๋ยวคนกลับบ่
อันนี้เดี๋ยวไปภูเก็ตกัน
อืม
อันมาปานนี้ยังบ่ห่วงภูเก็ต
เอาราคาเห็นราคามันถูก ราคามันบ่แพง ว่ามาไป
ลูกนะ
เอา หนักไป
ไปพี่น้องเอ้ย
มีของหลายอย่างครับ มีของเรานำแล้วก็ของเรานำ แล้วก็ซื้อมากินอยู่ภูเก็ต ครั้งแรกบ่ได้ย่างบิ๊กซีนี่ ห้างใหญ่อีหลีเนาะโอ้ของ ได้บ่ให้ข้อยเข็นบ่ มันสิจึกอะแหละลงไปเถอะลงไป ไป รับไว้เออ
มันล็อกเองมันบ่
อืม ไปหอดพุ่นมันก็ย่านๆแล้วก็สุกไปเลยบัดนี้ บ่สุกก็ค่อยๆดันไป พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง สิได้กลับแล้วบัดนี้